แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ มึงพี่น้องช้อนก็บ่ใส่เด้พับแขนเสื้อ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องกัน แขนเสื้อนะพับขึ้นเนี่ย กินตำบักหุ่งไหมพี่น้อง ขนมเส้น เอาให้เราอันติวบักใหญ่เด่นเอาอีกบ่นี่
บัว
ฮะ
บัว
กินน้ำยาอีกบ่นี่อันนี้เผ็ด สุดยอดเลยตำแตง เพิ่นอยากกินตำบักหุ่ง
ตำบก
เอาแมวทางไหนห้องแล้วนี่ ฮะพี่น้อง
ต้องคืนถึงตีห้า
อืม ขนมเส้น อุ้ยแม่หก <laughs> หาหมองบังตั้งพอแล้วพี่พอ เอามันคือเป็นจั่งซั้น มันเบาบ่ มันเบาบ่พี่เมย์
บ่รู้
บ่รู้ <laughs> เว้าอีสานเป็นแล้วบ่รู้ว่าซั่นว่ะ เอาอีกบ่เนี่ย
บ่
ร้านกินตำบักหุ่งยายกินตำบักแตงคนละโคกเลยพี่น้องเอ้ย ขนมเส้นเบิดไปติ้วหนึ่งแล้ว
เรื่องภาษา
เสียงหยัง หนูกินส้มตำหรือเปล่าเนี่ย ส้มตำ ตำแตง มาดิ อืมแซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยอากาศเย็นเย็น เย็นแล้วเย็นแล้ว
ปีใหม่เย็นอย่างนี้แหละ
เมื่อคืนนี่ก็หนาวเย็นเยือกเลยโอ้ย แตกว่าโทรศัพท์
วางเลย
พี่เมฆ เอามาเอามาให้คุณย่ากินด้วยนะ น้ำ นัวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด ส่ำพ้อเขามักตำซั่วเนาะ ข้อยก็บ่เคยได้ตำกินเองจักเที่ย มีแต่เขามาสั่งตำ เหลียวแนมตั้งแต่รถ
เผ็ดจนน้ำตาจะไหล
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ อืม ตำ ตำบักพริกปิดโคกเผ็ดจนน้ำตาจะไหลว่าซั่น <chuckles> ของมัก ของมักพี่น้อง
หัวงอกแล้ว หัวงอกแล้ว
มาพี่น้อง อย่าเพิ่งเอามาใกล้อะ
โอเค
อื้อหือ สุดยอดเลย ตำแตง อืม เอาเลย มีแต่คนมาสั่งว่า ตำซั่วเผ็ดๆนัวๆ ก็เลยสั่ง อั่น เลยตำกินคือ คือจั่งเขาสั่งพี่น้อง เผ็ดสุดยอด พริกเผ็ดเผ็ด ข้าวเดือดพี่น้อง เผ็ด <chuckles>
อย่าเพิ่งดู